ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ การขาดไวนัลดุมไปส่งผลต่อลิเวอร์พูลอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ จินี่ ไวนัลดุมเคยให้สัมภาษณ์หลังย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปว่า บางทีเขาก็รู้สึกน้อยใจที่แฟนบอลไม่เห็นคุณค่าของเขาเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการวิจารณ์บนโลกอินเทอร์เน็ต เวลาผมเล่นและซ้อมผมทุ่มเทให้กับทีมด้วยทั้งหมดที่ผมมี แต่ผมมักจะเป็นแพะรับบาปบนโซเชียลมีเดียเสมอ พวกเขาไม่เห็นความทุ่มเทของผมเลย ผมไม่มีปัญหาอะไรกับแฟนบอลบนอัฒจันทร์ แต่สาเหตุที่ผมเดินออกจากลิเวอร์พูลก็คือคำวิจารณ์เหล่านั้นบนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ หลังจากบทสัมภาษณ์ฉบับนี้ของไวนัลดุมถูกปล่อยออกไป สิ่งที่วิ่งไปจอดหน้าบ้านไวนัลดุมที่ปารีสก็คือรถทัวร์ แกโดนแฟนหงส์แดงบนโลกอินเทอร์เน็ตด่ายับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นอยู่ที่ตรงประโยคที่ไวนัลดุมพูดว่า เวลาที่ผมลงเล่นและซ้อม ผมทุ่มเทให้กับทีมด้วยทั้งหมดที่มี เวลาที่ไวนัลดุมพูดประโยคนี้ ขอให้รู้เอาไว้เลยว่าเขาพูดความจริง และเขาก็ทำมันจริงๆด้วย ในฤดูกาล 2020-2021 ลิเวอร์พูลมีนักเตะ 6 คนที่มีจำนวนนาทีลงเล่นเฉลี่ยอยู่ที่ 4,000 นาที สถิติ 4,000 นาทีนี้คือจำนวนการลงเล่นอย่างน้อย 44 เกม หรือพูดอีกนัยหนึ่งได้ว่าใครที่ลงเล่นครบ 4,000 นาที ก็คือคนที่ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครบทุกนัด โรเบอร์สัน 4,319 นาที ซาลาห์ 4,178 นาที ไวนัลดุม 3,922 นาที อเล็กซานเดอร์ 3,835 นาที อลิซอน 3,780 นาที มาเน่ 3,719 นาที หากเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ไม่รับอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรง เขาเองก็จะถูกจัดอยู่ในนักเตะที่มีจำนวนนาทีลงเล่นเฉลี่ย 4,000 นาทีต่อฤดูกาลด้วยเหมือนกัน แต่ตัวเลขพวกนี้บอกอะไรกับเรา หากคุณสังเกตสักนิดจะเห็นว่าจินี่ ไวนัลดุมเป็นกองกลางคนเดียวที่อยู่ในกลุ่มนักเตะลงเล่นเฉลี่ย 4,000 นาที ในขณะที่กองกลางที่เหลือสลับกันเจ็บวนเวียนไปมา เมื่อครั้งลิเวอร์พูลปล่อยไวนัลดุมออกจากทีมไป ใครต่อใครจึงเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลจะหาตัวตายตัวแทนคือนักเตะที่มีสภาพฟิตเช่นเดียวกับจีนี่เข้ามาแทน แต่การเซ็นสัญญาแบบที่ทุกคนคาดการณ์ก็ไม่เกิดขึ้น มีพักยังต้องกล่าวอีกด้วยว่าก่อนตลาดครั้งล่าสุดจะปิดลง ลิเวอร์พูลยังปล่อยกองกลางอีกคนอย่างชากิรี่ออกไปจากทีมด้วย แต่พวกเขาก็ยังไม่เซ็นกองกลางเพิ่มเข้ามา อันที่จริงถ้าพิจารณากันตามตรง การไม่ซื้อกองกลางเพิ่มเข้าทีมเมื่อตลาดครั้งที่แล้วของลิเวอร์พูลมันก็สมเหตุสมผลอยู่ เพราะรายชื่อมิดฟิลด์ที่พวกเขามีนั้นแบ่งไปเล่น2ทีมก็ยังได้ แชมเบอร์เลน เฮนเดอร์สัน อัลคันตาร่า ฟาบินโญ่ เกอิต้า มินเนอร์ เอลเลียต แล้วใครจะคิดว่ามันจะมีวันที่มิดฟิลด์กว่าครึ่งบาดเจ็บพร้อมกัน จนแทบไม่พอใช้จะมาถึง แต่มันก็มาถึงในเกมกับไบรตัน ตอนที่นาบีเกต้าเกิดอาการบาดเจ็บ จนต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนาม เจเคเหลือไพ่ในมือใบเดียวคือแชมเบอร์เลน ที่ไม่สามารถเรียกฟอร์มการเล่นก่อนอาการบาดเจ็บกลับมาได้ แต่เจอเก้นไม่มีทางเลือกอื่น สมมติว่าตลาดซื้อขายครั้งที่แล้วลิเวอร์พูลเลือกต่อสัญญากับไวนัลดุมออกไป หรือหาตัวแทนของจีนี่เข้ามา เหตุการณ์ในแบบเกมกับไบรตันมันก็ไม่เกิดขึ้น สัญญาณที่เกิดขึ้นกับเกมไบรตันตัวนี้ มันเหมือนกับคอยเตือนลิเวอร์พูลว่า ตลาดครั้งต่อไปนอกจากแดนหน้าที่เป็นภารกิจหลัก นับตั้งแต่ตลาดซื้อขายครั้งที่แล้ว นักเตะในแดนกลางก็ควรจะถูกบรรจุอยู่ในภารกิจของทีมซื้อขายด้วย ไม่อย่างนั้นเราอาจได้เห็นนาธาเนียล ฟิลิปกลับสู่แอนฟิลด์ในฐานะตัวจริง แต่เล่นเป็นนักเตะ box to box ก็ได้ ใครจะรู้ ซาดิโอ มาเน่ปีกจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาอยากเห็นต้นสังกัดทำผลงานไร้พ่ายในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เหมือนกับที่อาร์เซนอลเคยทำได้เมื่อซีซั่น 2003-2004 ในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค จากผลการแข่งขันในเกมล่าสุดที่หงส์แดงทำได้แค่เสมอกับไบรตันไป 2-2 ในถิ่นแอนฟิลด์ทำให้พวกเขายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ โดยแบ่งเป็นชนะ 11 นัด และเสมอไป 4 นัดจาก 15 เกมในทุกรายการ และขออีกเพียงแค่นัดเดียวก็จะทำสถิติเท่ากับที่เคยทำไว้ 16 นัด ในซีซั่น 2008-2009 มาเน่ให้สัมภาษณ์ว่าเขาตั้งเป้าที่อยากเห็นลิเวอร์พูลไร้พ่ายในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ หลังจากลงเล่นไป 10 นัดชนะ 6 และเสมอ 4 ตามรอยของอาร์เซนอลชุด Invincible ที่เคยทำได้ในซีซั่น 2003-2004 นี่เป็นลีกที่แข็งแกร่งมากๆ แต่เราก็ตั้งเป้าหมายว่าจะไม่แพ้ใคร แน่นอนว่าเราพยายามที่จะเอาชนะให้ได้ทุกแมตช์ซึ่งเรารู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่เราจะพยายามเพราะมันมีความเป็นไปได้ ผมมีความสุขมากๆกับการออกสตาร์ทซีซั่นนี้ของเรา และตอนนี้เราแค่ต้องพยายามให้หนักขึ้นอีกนิด เพราะมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายในซีซั่นนี้ มีทีมใหญ่ๆหลายทีมและทีมลุ้นแชมป์อยู่มากมาย ซึ่งเราจะต้องเล่นกันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเกม และเราต้องพร้อม 100% ด้วย มาเน่กล่าว ซาดิโอ มาเน่ยืนยันโรเบโต ฟีร์มิโนยังเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อทีม และเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก แม้ว่าเจ้าตัวจะยิงประตูได้น้อยก็ตามในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค หงส์แดงของเจอร์เก้น คล็อปป์ออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการยังไม่แพ้ใครและยิงไปแล้ว 44 ประตูในทุกรายการ โดยมีโมฮาเหม็ด ซาลาห์นำเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ที่ 15 ประตู ในขณะที่สตาร์เซเนกัลยิงไป 7 ประตูจาก 13 เกม ส่วนกองหน้าทีมชาติบราซิลทำไปแล้ว 6 ประตู โดยเพิ่งยิงแฮตทริกได้ในเกมกับวัตฟอร์ดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ผมคิดว่าส่วนหนึ่งของฟุตบอลคือการที่แฟนบอลต่างพูดถึงนักเตะที่ยิงประตูได้ แต่ผมพูดอยู่เสมอ และจะพูดอีกครั้งว่าถ้าไม่มีฟีร์มิโนเราจะไม่ใช่ทีมอย่างทุกวันนี้ ในช่วง 5 ปีที่ผมได้ลงเล่นกับเขา คุณได้เห็นจำนวนการผ่านบอลและทำแอสซิสต์อย่างมากมาย และคุณก็ยังได้เห็นเขาเล่นเกมรับให้กับเราด้วย การยืนตำแหน่งระหว่างลายของเขานั้นสร้างช่องว่างที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาเป็นคนที่เหลือเชื่อมากๆ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าบ๊อบบี้นั้นยอดเยี่ยมและมีความสำคัญกับพวกเราขนาดไหน แต่บางทีหลังจากที่ยิงแฮตทริกได้ผู้คนก็จะเริ่มพูดถึงเขามากขึ้น แต่แน่นอนว่าในทีมของเรารู้ดีว่าเขานี่แหละคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก มาเน่กล่าว ลุยส์ ซัวเรสกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดกล่าวว่าด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและความต้องการอยากเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในช่วงที่ตนค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นทำให้เขาและแฟนบอลยังคงมีสายสัมพันธ์อันดีต่อกันแม้ว่าจะอำลาทีมมาหลายปีแล้วก็ตาม ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยจะเดินทางกลับมายังถิ่นเมอร์ซี่ไซด์อีกครั้งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนวันพุธนี้หลังจากที่เมื่อ2สัปดาห์ก่อนพวกเขาพ่ายให้กับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ไป 3-2 ในถิ่นของตัวเอง ซัวเรสได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับบรรดาเดอะค็อปผ่านทาง ufa.com โดยกล่าวว่าด้วยความที่ตนเป็นนักสู้คนหนึ่งมันจึงทำให้สามารถพิชิตใจแฟนบอลได้ในช่วงที่ยังค้าแข่งกับทีมเมื่อหลายปีก่อน พวกเขาสามารถมองเห็นความมุ่งมั่นความปรารถนาที่อยากเห็นลิเวอร์พูลเป็นทีมชั้นนำในวงการฟุตบอลต่อไป มันเป็นเรื่องจริงที่เรามี 2-3 ปีที่เราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการ แต่พวกเขามองเห็นถึงทัศนคติของผมและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมจึงมีสายสัมพันธ์และความรักที่ดีกับแฟนบอล มันคือสิ่งที่เชื่อมผมเอาไว้กับแฟนบอลมันเหลือเชื่อมาก และนั่นทำให้ผมมีแรงผลักดันที่พิเศษในการมาเล่นที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้ซัวเรสกล่าว เจมส์ มิลเนอร์ท่านรองแห่งแอนฟิลด์อาศัยช่วงเวลาที่ตัวเองบาดเจ็บเดินสายเป็นนักพูดให้กำลังใจและแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเด็กๆโดยล่าสุดไปที่เมลวูดอดีตสนามซ้อมของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันเป็นแหล่งที่ตั้งของโรงเรียนสอนลูกหนังร็อบบี้ฟาวเลอร์เพื่อพบปะกับเด็กๆที่โรงเรียนเรียกเสียงกรี๊ดจากเด็กๆได้ไม่น้อย ผมชอบเจมส์ มิลเนอร์ตรงนี้แกเป็นแบบอย่างให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ได้จริงๆ แกเลิกเล่นเมื่อไหร่อยากเห็นแกมารับงานกับทีมต่อและถ้าเป็นไปได้ยังยืนยันคำเดิม ผมว่ามิลเนอร์เหมาะกับตำแหน่งอนาคตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดถ้าจะพูดถึงว่าอยากได้นักเตะเก่าสักคนมานั่งเก้าอี้นี้ โรเบร์ตสันให้สัมภาษณ์ผลเสมอน่าผิดหวังมากแต่เราต้องทำให้ดีกว่านี้ แอนดรู โรเบร์ตสันให้รายละเอียดถึงความผิดหวังภายในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลหลังจากไบรตันไล่ตามตีเสมอแบ่งแต้มจากเกมที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์นี้กลับไป และนี่คือการพูดคุยหลังเกมกับแบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ แอนดี้คุณต้องมีความผิดหวังอย่างมากในห้องแต่งตัวคุณคิดถึงเกมนัดนี้อย่างไร น่าผิดหวังมากเราคงไม่สามารถเรียกร้องการเริ่มเกมให้ดีกว่านี้การเริ่มต้นด้วยการเล่นฟุตบอลที่ดีมากการทำ2ประตูที่ยอดเยี่ยมน่าจะได้ประตูที่3จากซาเดลที่โชคร้ายจริงๆแต่มันเป็นกฎหลังจากนั้นผมคิดว่าเราปล่อยให้ไบรตันทำสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีสิ่งที่เราพยายามทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์ในการหยุดยั้งพวกเขา เราเริ่มปล่อยให้อดัมลาน่าเล่นบอลเราปล่อยให้บิซูมาเล่นบอลเราปล่อยให้พวกเขาวิ่งตัดหลังได้และเราไม่ได้ทำอย่างนั้นในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก หลังจากนั้นพวกเขาเริ่มมั่นใจขึ้นนิดหน่อยพวกเขาทำประตูแรกได้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นลูกครอสหรือยิงแต่มันตุงตาข่ายและคุณเข้าไปในช่วงพักครึ่งและพวกเขาเริ่มมีความมั่นใจมาเต็มที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้นใน10นาทีสุดท้ายและพยายามแก้ไขให้ถูกต้องและเราไม่ได้ทำอย่างนั้น ผมคิดว่าไบรตันเป็นทีมที่ดีกว่าในครึ่งเวลาหลังชัดเจนว่าพวกเขาได้ประตูตีเสมอและพวกเขาน่าจะได้ประตูเพิ่มซึ่งเป็นเรื่องน่าผิดหวังจริงๆเมื่อเราเล่นที่แอนฟิลด์และเราขึ้นนำ2-0เราคาดว่าเราจะเก็บ3แต้มออกมาได้แต่เราทำไม่ได้ในวันนี้และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงผิดหวัง คุณมีความมั่นใจเต็มที่และนั่นแสดงออกมาในครึ่งเวลาแรก แต่มันดูเหมือนหลุดมือไปหลังจากพักครึ่งเวลา ใช่ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ ตอนนี้คุณนำ2-0 ในเกม ผมคิดว่าตลอดหลายปีมีคนมากมายเคยพูดว่ามันเป็นสกอร์ที่อันตรายที่สุดในวงการฟุตบอล เพราะว่าประตูถัดไปสำคัญมาก เมื่อคุณทำได้ แล้วคู่แข่งจะเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาตีเสมอได้ โชคร้ายมากที่มันเกิดขึ้นที่นี่ในวันนี้ แต่เราน่าจะทำได้ดีกว่านั้น เราต้องกลับมาครองบอลอีกครั้ง เราต้องทำเกม ผมคิดว่าการจ่ายบอลของเราเริ่มหย่อนยานเกินไป ซึ่งเราต้องพยายามหยุดมันให้ได้เช่นกัน มีหลายอย่างที่เราต้องพิจารณา หลายๆอย่างที่ดีจากครึ่งแรก และอาจจะไม่ดีมากนักในครึ่งเวลาหลัง แต่เมื่อคุณขึ้นนำ2-0 ในลีกนี้ และมันมีการแข่งขันกันสูงอย่างนี้ คุณต้องรักษามันไว้ให้ได้ตามความคิดของผม ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนแพ้มากกว่าเสมอ แต่ตอนนี้คุณกำลังจะมีเกมกับแอตเลติโกมาดริดกลางสัปดาห์ ตอนนี้ในห้องแต่งตัวมันรู้สึกเหมือนแพ้ แน่นอนว่ามันเป็นอย่างนั้น การขึ้นนำ2-0 และทำมันหลุดมือ มันไม่เคยเป็นเรื่องที่ดี แต่เรายังมีอีกเกมที่จะตามมาอย่างรวดเร็ว เรารู้ว่าเดิมพันอะไร เรารู้ว่าถ้าเราชนะเราจะคว้าตัวเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อกับกลุ่มที่เรามี ซึ่งนั่นคือเป้าหมาย แต่เราต้องเล่นให้ดีกว่าที่เราทำในวันนี้ เราต้องสม่ำเสมอในสิ่งที่เราทำ และถ้าเราทำได้ ผมเชื่อว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดี หวังว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่พิเศษที่แอนฟิลด์ที่มีแฟนบอลคอยให้กำลังใจอยู่ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ